ไก่มันเปลี่ยนไปเยอะเนี่ยไก่มันเปลี่ยนไปเยอะเนี่ย
หนูอาจจะดูแบบนั่งแทนที่พี่ไก่นะคะแต่ของหนูเป็นแบบไก่อินเตอร์
ทำไม
ไก่หนูสามารถบอกหวยได้
เฮ้ยไก่อินเตอร์แล้วบอกหวยคืออะไร
อะไรวะ
เอ็ดอีเอ็ดเอ็ดเอ็ดอีเอ็ดเอ็ด
<laughs>
ขอโทษแบบพอมันมีหน้ากากแล้วมันกักกักนะมันกักกัก
โอเค
อ้าววันนี้น่าจะเป็นอีกวันที่สนุกขึ้น
แข่งแบบไหน
เราเอาคน
แชมป์ไหม
ระดับแชมป์
แชมป์เงาเสียงก็มีแล้วไงแชมป์เสียงคนโน้นคนนี้มาแข่งกัน
อันนี้เป็นแชมป์สมมติผมเป็นเงาเสียงพี่ ผมร้องเหมือนพี่กิ๊กเลย แต่ผมจะได้เพลงที่ไม่ใช่เพลงของพี่กิ๊ก
ร้องเหมือนพี่ยากนะดู
พี่ร้องไง
ลองเลย โอ้ยนี่มันโดนต่อยเดี๋ยวเราอ๋อนี่มันโดนแทงแล้ว
เรียกพี่ นายมา แล้วพี่จะ กินขนมหมื่นนา
แต่งจากชีวิตพี่แอดอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
นี่เรียกลุงแล้ว
ต้องเรียกลุงแล้วต้องเรียกลุงแล้วไม่ใช่ว่าแก่นะเงินเหลือแค่นั้นเงินเหลือแค่นั้น นี่แต่จริงๆแล้วถ้าเพลงของเสรีนี่น่าจะเข้าทางชัยยามากกว่านะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกกลอน
ก็เหมือนนะพี่เหมือนชายามาร้องเพลงเหมือน
ใช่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 พอเราฟังเสียงเขานะก็ไปได้อยู่นะแต่กรรมการเขาจะคิดอย่างไรอันนี้แล้วแต่คณะกรรมการนะฮะ
อย่างพี่ตั้ง
ป่าคะหนูไปเยี่ยวกลับมาทัน
ทัน
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
ผมถ้าเป็นกรรมการก็ลำบากใจเหมือนกัน
ในเมื่อการร้องเป็นเสียงพี่ก๊อตต้องเอาอ c เซสซอรี่ของเสียงเขาอะไรทุกอย่างเอามาให้หมด
ครับครับ
เซสซอรี่ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ
ขณะที่พวกคุณคอมเมนต์กันมาซาร่านะ กูเอาอะไรดีวะกูเอาอะไรดีวะ
ซาร่าค่อนข้างที่จะผูกพันกับพี่ก๊อตจักรพันธ์มากตอนเด็กๆเนี่ยหนูยังเล่นตุ๊กตาของหนูยังเป็นก๊อตซิลล่า เวลาหนูล้างจานหนูยังใช้สกอตไบรท์ หรือแม้ว่าจะกินอะไรเนี่ยหนูต้องเลือกแต่แบบของดีๆหนูก็กินก๊อตจิเบอร์รี่
เดี๋ยวโกจิเบอร์รี่เปล่า
โอเคผ่านไปผ่านไปนั่นแหละค่ะหนูก็เลยรู้สึก
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเล่นเลยใช้คำว่าผ่านไป
ผ่านไปครับ
จากถิ่นสุพรรณบ้านนอกเพื่อนมันบอกว่าบางกอกนั้นมีสวรรค์
พี่หมายเขาไม่มองหน้าคุณนะเขาไม่มองหน้าคุณนะเว้ย
ครับ
เขาไม่กล้ามอง
เป็นเพราะอันใด
เขาฟังอยู่ไงเขาฟังอยู่ไงโอเคเอาแต่วันนี้เรามีศิลปินรับเชิญด้วยนะน้องเพิ่งออกเขาเรียกว่าซิงเกิล
มาไปมาไปมาไปได้บ่ บ่ไปกรุงเทพได้บ่ อยู่บ้านเฮากะสุขกะพอกะมีสุอย่าง
ศุกร์ที่ 3 กันยายนนี้ 2 ทุ่ม 45 นาทีทาง PPTV HD ช่อง 36